สวัสดีครับ วันนี้แอดมินบอนะครับ กับคอลัมน์จัดเด็คใหม่ง่ายจุงเบยเนอะวันนี้ก็จะมาพบกับการ์ด promo ใบใหม่นะกับราชันมังกรเนอะดราโกนิกนูเวลวาร์นะครับเป็นเกรดสี่คางิโร่ในตำนานของเรานะก็เป็นตำนานเกรดสี่ใบแรกของแวนการ์ดนะครับในภาคปกตินะกับ power ครับถึง หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็มีความสามารถในการ ยิง rear guard ของคู่แข่งนะแล้วก็ไร้ผล trigger ของคู่แข่งด้วยเช่นกันเนะครับแต่เราก็ได้ลบหนึ่งนะอ่ะก็ จริงๆอ่ะตัวนี้นะก็ ถ้าถ้าแอดมินวิเคราะห์นะก็คือไอความสามารถ ไม่ได้ใช้หรอกนะความสามารถความสามารถนี้โอกาสใช้ได้น้อยนะบวก power สองหมื่นนะได้ลบหนึ่งก็คือได้ก็ลบเนะ power ได้เพิ่มขึ้นก็จริงนะครับ แต่การยิง rear guard ของคู่แข่งเนี่ยค่อนข้างจะโอเคนะ rear guard เอแล้วก็ trigger ไร้ผลเนี่ยก็คือเอาไว้ปิดเกมได้แน่นอนนะ แต่รูปแบบการเล่นนะก็จะแตกต่างไปกับรูปแบบการเล่นของ คางเงโร่ในของ Waterfall อย่างชัดเจนเลยนะครับก็การเล่นของ Waterfall เนี่ยก็จะเน้นปั๊ม force ให้ Vanguard นะแต่ถ้าเป็นนูเววาร์เนี่ยถ้าเป็นสายนูเววาร์จะ เน้นการปั๊ม force ให้ข้างๆนะครับอ่าอันนี้นะเป็นตัวเสริมอีกสองตัวนะครับที่จะทำให้เราได้เปรียบกับ deck นูเวลวาร์นะก็ นะนูเวลคิติกดากอนนะครับก็เป็นเกรดสองนะครับ เมื่อ unit นี้โจมตี hit Vanguard นะครับก็จะได้นูเวลวาร์ขึ้นมาจากกองฟรีๆเลยใบหนึ่งเนอะอ่าอันนี้เป็นใบเก่งมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับก็ กับนูเวลโรแมนดากอนนะครับเมื่อลงสนามนะครับแสดงนูเวลวาร์จากมือเรานะสับกองนะเข้ากองเลยสับกองนะแล้วก็หา Overlord นะครับขึ้นมือได้นะอันนี้ก็เป็นสองใบนี้ที่จะทำให้เราได้เปรียบเนะได้เพิ่มจำนวนการ์ดขึ้นมาจาก จากเดิมนะ ก็นี่อย่างละสี่ใบเลยนะก็สิบสองใบนะครับ ครับนูเวลวากเนะสี่ใบเป็นสิบสองใบแล้วก็ใช้กล่องของ ที ดี เนะ ที ดี ศูนย์สองนะเพียงกล่องเดียวก็จะจัดเล่นตามคลิปนี้ได้เลยนะ โอเคก็อ่ะการ์ดใบใหม่ก็ออกไปแล้วนะมาดูเกรดสามกันบ้างนะครับในกล่องนี้นะให้เกรดสามดาโกนิกโอเวอร์ลอดนะครับเพียงแค่สามใบนะเพียงสามใบเราก็เราก็ใส่สามใบนะอ่าแต่ถ้าอยากจะใส่สี่ใบก็ใส่สี่ใบก็ได้นะอันนี้ให้สามก็ใส่สามนะครับกับความสามารถนะมีการ soul นะครับจ่าย soul แล้วก็จะบวก power ให้ตัวเอง หมื่น นะครับก็อยู่แค่ข้างๆเนี่ยก็จะบวก power ได้เหมือนกันนะแล้วก็เมื่อ unit นี้อันนี้ van นะตีถ้าตีฮิตก็ทิ้งการ์ดสองใบแล้วก็ stand แล้วก็ unit นี้ได้ลบหนึ่งนะก็เอา ความเก่งของตัวนี้ก็คือถอด soul บวกหมื่นเนี่ยแหละเนะทำได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นนะครับ ก็ใส่สามใบ แล้วก็อันนี้นะครับก็ตี vanguard นะ ถ้าคู่แข่งมี rear guard สามใบหรือน้อยกว่าก็จะได้บวก ห้าพันนะ ก็เอามายืนข้างนะอยู่ใน rear guard นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะ ถ้าคู่แข่งมีสามใบหรือน้อยกว่าก็ได้บวก ห้าพันนะก็ตี หมื่นห้าพันนะก็เสียใบใบเดียว อันนี้อันนี้แอดมินน่าจะแนะนำใบนี้มากกว่านะกับร่างแปลงแห่งโล่รามนะครับ กับ shield หนึ่งหมื่นที่เป็นเกรดสองนะครับเอาไว้ intercept ได้นะ แล้วก็อัศวินมังกรเนฮาเลมนะครับ เมื่อลงสนามนะครับจ่ายหนึ่ง counter blast นะครับ ก็ยิงแถวหลังของคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ unit นี้จะได้บวก power ห้าพัน จนจบ turn นะครับ ก็ตี หมื่นห้าพัน นะกับ shield ห้าพันนะแล้วก็ร่างแปลงแห่งเกราะบานะครับ ก็สามารถ retire เกรดสองหรือต่ำกว่าในแถวเดียวกันกับที่ unit นี้ลงนะก็ลงปุ๊บก็ยิงแถวหลังหรือแถวหน้าของคู่แข่งก็ได้นะ แล้วก็ถ้าขวดเรารีจำนวน rear guard มากกว่าคู่แข่งเนี่ย ก็จะได้บวก power อีก ห้าพัน อีกด้วยนะ แล้วก็ พี จี นะครับเขาก็ให้เป็น พี จี ตัว พี จี เกรดหนึ่งนะก็สี่ใบไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง deck เนะก็เพียงแค่หนึ่งกล่องเนะก็สามารถจัด deck นี้เล่นได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครเนะสามารถหา Dragonic Overlord เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งใบได้นะก็ใส่เกรดสามเป็น Dragonic Overlord สี่ใบก็ได้นะครับ รูปแบบในการเล่นนะ รูปแบบในการเล่นก็คือ เน้นลง force ให้ข้างนะ เน้นลง force ให้ข้างนะครับ ไม่ใช่การเล่นแบบ Waterfall เนะที่ลง force van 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 แล้วก็เอา van ตีจบเนะลง force ให้ข้าง และเราจะต้องตีแถวให้ได้มากกว่าคู่แข่งนะต้องตีแถวให้ได้มากกว่าคู่แข่ง ถ้าเกิดคู่แข่งตีสองแถวเราต้องตีสามแถวเนะถ้าคู่แข่งลงสามแถวมาเราต้องยิงใส่ตรงข้ามให้ได้ แล้วเราก็จะต้องตีสามแถวกลับนะครับ ตัวนี้นะเห็น shield เนะ shield หนึ่งหมื่นเนี่ย ข้อดีก็คือถ้าเกิดเรายืนเป็นโนกูนิกนูเวลวาร์กเนี่ย ถ้าเกิดยืนเป็นนูเวลวาร์กเนี่ยฝ่ายตรงข้ามตี สองหมื่นสามพัน มาเราสามารถใช้อันนี้ intercept หนึ่งหมื่น เพื่อป้องกันได้นะเพราะว่านูเวลวาร์กข้อดีของมันก็คือยืน หนึ่งหมื่นห้าพัน ใน turn คู่แข่งนะครับ แล้วก็มีการ์ดได้เปรียบเนอะก็คืออันนี้ไปยืนข้างก็คือขอตีฮิตเนอะเอาไปข้างที่ติด force ก็ได้ ถ้าตีฮิตเราก็จะได้นูเวลวาร์กเราขึ้นมือได้เนอะแล้วถ้าเกิดมีนูเวลวาร์กขึ้นมือเยอะๆเราก็สามารถเปลี่ยนมาเป็น Overlord นะเป็น Overlord เกรดสามนี้ก็ได้นะจ๊ะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นตัวอย่างเนอะในการจัดแบบง่ายจุงเบยนะเพียงแค่หนึ่งกล่องก็เล่นได้นะถ้าเกิดใครอยากจะซื้อชุดเสริมไปกว่านี้นะก็ใช้ชุดของ วี บี ที ศูนย์หนึ่ง เนอะก็จะมี มี Draw Trigger ที่เป็น พี จี เนอะแล้วเราสามารถใส่เกรดหนึ่งใบอื่นเพิ่มเติมไปได้นะอ่าวันนี้แอมิโนปอนะครับกับคอลัมน์จัดเด็คใหม่ง่ายจุงเบยเนอะกับ Dragonic Nouvelle Vague แล้วก็คาเงโร่ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้านะจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามดูกันได้เนอะสามารถกดไปดูคลิปของนี่ Royal Paladin เนอะ The Excalibur ได้เนอะนี่ก็จัดลงไปแล้วได้เช่นกันเนอะก็วันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ